มีที่ต่างๆเป็นยังไงศึกษาจากแผนที่มาตราส่วนหนึ่งห้าหมื่นแล้วก็ทรงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ให้กรมชลประทานไปคิดต่อ นิคมสุขิรินเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้าไปไม่ได้แล้ว อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสพูดกันตรงๆเวลานี้ ไม่น่าจะสามารถเข้าไปได้ ตอนนั้นเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้ยเสด็จบ่อยมาก บ่อยมาก นะครับ นิคมสุขิรินเนี่ย ฝนชุกฝนตกถนนลื่นโอ้ที่นี่จุลหุกครับรถไปที่นั่งข้ามลำห้วยโอ้ลุยน้ำสนุกสนาน นะครับที่นิคมสุขิริน เดี๋ยวนี้จังหวัดนราธิวาสก็มันก็น่ามันก็น่าน่าสลดใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ทรงแก้ไขปัญหาเบาบางมาแล้วมันกลับไป อีกนะครับด้วยความขัดแย้งกัน อ่า อันนี้เป็นลักษณะเขื่อนทดน้ำลักษณะหนึ่งที่เราเรียกว่าเขื่อนระบายน้ำที่อำเภอน้ำอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นเรียกว่าเขื่อนน้ำเชิญ นะครับสร้าง แทน ฝาย เดิม ที่เขาทำไว้ชำรุดหักพัง นะครับนี่มาปีสองสอง สองห้าสองสองนี่เป็นหนึ่งในโครงการพระรามเดโอเดี๋ยวนี้ก็ เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลนะฮะนี่คืออันหนึ่งยกตัวอย่างให้ฟัง ไอ้นี่เขื่อนเก็บกักน้ำที่จังหวัดนครนายกเนี่ย ใกล้ๆคลองทรายทองเอามาให้เห็น นะครับไอ้นี่เขื่อนขนาดใหญ่แม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นฝาย มันพังเขาร้องทุกข์ขอให้แก้ไข พระราชทานพระราชดำริให้ทำเต็มศักยภาพสิ ก็ออกมาเป็นเก็บน้ำใหญ่ๆนี่เลย นะครับบรรเทาอุทกภัยตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยหลายๆเรื่อง นะครับอันนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัด ลพบุรี นะครับเขื่อนนี้อยากจะเรียนสักนิดหนึ่งนะครับว่า พระราชทานพระราชดำริเมื่อปีสามสอง สองห้าสามสอง พระราชทานพระราชดำริที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาคกลางเลย นะครับให้ไปคิดดูสิแม่น้ำป่าสัก เวลาหน้าแล้งไม่มีน้ำเวลาหน้าน้ำน้ำท่วมมาก ให้ไปคิดสิให้ทำเต็มศักยภาพทำไง ผมเองตอนนั้นก็เรียกว่ารับหน้าเสือเต็มที่เป็นผู้แทนกรมชลประทานเรียกเข้าเฝ้าที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนี่คือแนวพระราชดำริ ให้ไปคิดซิจะทำไงเต็มศักยภาพเพื่อแก้ปัญหาน้ำไม่มีแก้ปัญหาอุทกภัย อ้าวเมื่อไปคิดจะทำไงคิดก็ต้องคิดนะโอ้ยคิดโอ้ยกระบวนการยาว จนกระทั่ง คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สร้าง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิบปีตั้งแต่เริ่มพระราชทานพระราชดำริจนกระทั่งเสร็จได้น้ำสิบปีครับ นะถ้ารับสั่งว่า ใครโกงเขื่อนป่าสักก็ขอแช่ง แล้วก็เขื่อนป่าสักของฉันนี่ เป็นเขื่อนที่เป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะนี่ ก็ ให้ได้รับรู้รับเห็นอ่าไอ้นี่ก็จบ ด้วยเวลาเพียงนั้นนะอ่าไอ้นี่เป็นภาพมาให้เห็น เมื่อกี้เนี่ยตาอ้วนๆภาพแรก เขาก็เขียน paper นี้มานะครับสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักงานมาก ใน Far Eastern Economic Review ก็มาให้ ท่านทั้งหลายได้เห็นนะครับอ้าวก็ใช้เวลาท่านทั้งหลายมาจนกระทั่ง เลยมาสิบห้านาทีคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็ให้จบหลักสูตรที่เตรียมมา <laughs> ให้จบหลักสูตรที่เตรียมมา ก็หมามาคงไม่มีเวลาให้ใครถามแล้วมา ก็คิดว่าไม่ต้องถามนะฮะ เนี่ยไปอ่านดูในนี้ <laughs> นะครับเอาละครับต้องขอขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบสาม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟัง หลักการทรงงานหลักการทำงาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้นำไปคิดต่อไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ